ไม่รู้จะใช้เสียงก็เสียง ตูดบ้านขายของ
สวัสดีทุกคน ทุกคน วันนี้ ชายกิจ ให้ข้า อยู่เฝ้าบ้าน เพราะว่า ชายกิจบอกกับข้า จะมีคนมาซ่อมแซม บ้านให้ชายกิจ ตอนนี้ ชายกิจ ไป ทำธุระ ชายกิจได้ทิ้งตัวนี้ไว้ให้ข้า ไว้ให้ข้าใช้ติดต่อกับชายกิจ ตอนนี้ ข้าไม่ได้อยู่ บ้านคนเดียว ชายกิจให้ข้าดูแล แม่ชายกิจด้วย ตอนนี้ คนที่จะมาซ่อมแซมบ้านชายกิจก็ยังมาไม่ถึง ข้าก็เลย จะลงไปช่วยแม่ชายกิจ เพราะชายกิจบอกกับข้าว่า แม่ชายกิจ อยู่บ้านมักจะไม่ค่อยอยู่เฉยๆชอบหาอะไรทำไปเรื่อย เดี๋ยว วันนี้ ข้าจะลงไปช่วยแม่ชายกิจ แม่ชายกิจอยู่หลังบ้าน ไป ไปช่วยแม่ชายกิจกัน ก่อนที่รอช่างจะมาซ่อมแซมบ้านให้ชายกิจ คน พี่ชายกิจก็ไม่ได้อยู่บ้านเพราะว่า พี่ชายกิจ ไปซื้อของในตัวเมือง เดี๋ยว ไปหาแม่ชายกิจไปช่วยแม่ชายกิจ ทำงาน เจอไหมนู่น แม่ชายกิจกำลังทำงานอยู่ วันนั้น ข้าได้ทำการถอนหญ้าตรงนี้ แต่ก็ ยังไม่เสร็จดี เดี๋ยว แม่ชายคิดข้าจะไปช่วยแม่ชายกิจก่อน นี่ ไป ช่วยแม่ชายกิจกัน ไปทุกคน
嗯，开始，我这个没搞的讲，你那个开酒二嘛吧，我开酒，我这开酒那个。从别人搞一搞，开酒。开酒。开街从街那那啥。对吧？你这个啥？还啥呀？这个，你过来吗？这个是说啥呢？
我不会把有这个有些我都是我说话我还在有，嘛那是个，没不来，啊，我都是不是人，也没通电呀，哎，来嘛不开的。หักปางเขาเลยหักปางเขาหลอกฟังเลย
ข้าว่า ข้าใช้ ไอ้ตัวนี้ที่แม่ชายกิจใช้ มันมีน้ำหนักที่ หนัก ข้าว่าข้าจะใช้มือนี่ ถอน คงจะสบายกว่า เพราะว่า ข้าใช้เจ้าตัวนี้ ข้าก็ไม่รู้ว่า ว่า แม่ชายกิจ เขาเรียกว่าอะไร นี่ เดี๋ยวชายกิจกลับมา ข้าจะถามชายกิจอีกทีว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึง ทำอย่างนี้ได้ เดี๋ยวข้าจะถามชายกิจ ให้เข้าใจ ดู มันสามารถ ทำอย่างนี้ได้ แม่ชายกิจตอนข้าขุดเมื่อกี้นี่ นี่ดูแม่ชายกิจทำ กับข้าทำมันต่างกัน แม่ชายกิจ ทำ ค่อนข้างที่จะดีกว่าข้า ตอนนี้ แม่ชายกิจได้ขึ้นไปพักผ่อนแล้ว ข้าให้แม่ชายกิจขึ้นไปพักผ่อนไม่ต้องทำ เดี๋ยวข้าจะจัดการให้เอง นี่ ข้าจะให้ดูของ ที่ชายกิจ บอกกับข้าไว้ ว่าจะมีการ มาต่อเติมซ่อมแซม ชายกิจได้บอกกับข้าว่า ให้ดู ให้บริการช่างถ้าช่างมา นี่ข้าจะให้ดู นี่นะ ของที่ องค์หญิงพระธิดา ได้มาเยี่ยมชม ที่ลูกสาว ท่านปู่ก็ได้โตขึ้นแล้ว นี่นะ ข้าพาไปดู ของ นี่นะ ของที่ชายกิจบอกกับข้า มันคือ อะไรข้าไม่รู้แต่จะมีช่าง บอกว่าจะมีช่าง มาทำ ซ่อมแซม ตอนนี้ ก็อีกอย่างข้าลืมบอก ชายกิจบอกข้าว่า แม่ชายกิจ ค่อนข้างที่จะดื้อ ไม่ค่อยฟังใคร ดู แม่ชายกิจก็ แม่ชายกิจ ก็ไปหาไอ้ตัวนั้นมาอีกแล้ว ผมข้าบอกแม่ชายกิจว่าไปพักแต่แม่ชายกิจก็ไปหาไอ้ตัวนี้มา แม่ชายกิจไม่ค่อยอยู่นิ่งนะทุกคน ชายกิจได้บอกกับข้าไว้ ไปทุกคนเดี๋ยว ไปบอกแม่ชายกิจกันว่าให้ไปพัก เดี๋ยวข้าทำเอง ข้าได้ไปคุยกับแม่ชายกิจแล้ว ว่า ให้ไปพักแต่แม่ชายกิจก็ไม่ฟัง อยากที่จะทำให้มันเสร็จๆช่วยกัน เพราะข้า ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องช่วยแม่ชายกิจ ไป จะช่วยแม่ชายกิจกัน ทักตรงนี้ ให้เสร็จ ไปทุกคน เริ่มช่วยแม่ชายกิจกันดีกว่า
我的大概头上来着，大太阳那个。你啊，不要问，啊你啊，我呀，啊，放宝宝。我要开的这那，开的的开白去了，哗哗。那好就不没呀，我没外从中国。我还得按错了，你个雷上雷水，雷上雷水。按错他装我这个按错你。我手头叫个说了嘿，我觉得觉得，这样说说俺不俺说了个。
เอออันนั้นมันจะขายเกินอยู่ ของขัน ว่าเขาอุ้ยจีละ เออมามาขึ้นตัวบ้างไม่ขึ้นมาตรงนี้ mà họ sao thế mà họ bị cái ôm mà qua cái gì ở pin cho cho ở cái bà quá thì lại ông vợ hồng tới lúc ờ khuyên sao tới rồi tới rồi ông vợ không mà.
นี่นะทุกคน ข้าช่วยแม่ชายกิจทำตรงนี้ ทักกับไอ้ตัวนั้น แม่ชายกิจ บอกว่า ให้ข้าไปดูหน้าบ้านเหมือนจะมีใครมา ไอ้คน หลังบ้านชายกิจอุดมสมบูรณ์ไปด้วย พืชผักผลไม้ เหมือนจะมีใครมาหน้าบ้านชายกิจ เหมือนจะมีนะทุกคน ไปทุกคน งั้น เดี๋ยวข้า จะช่วยแม่ชายกิจทำอะไรให้เรียบร้อย ก่อนไป ข้าจะรีบช่วยแม่ชายกิจนะ